นี่เดี๋ยวจะโชว์วิธีการวาดแบบ one go ให้ดูนะครับ one go ก็คือเราผสมสีกลางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลงสีแบบทีเดียวจบเลยนะครับ ลงอ่อนลงเข้ม เดี๋ยววาด sphere ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะ sphere มันเป็น shape ที่เป็นฟอร์มที่ค่อนข้างจะ น้ำหนักมันครบสุดแล้วนะครับ วาดเล็กๆไม่ต้องใหญ่โตนะครับ คล้ายๆอะคริลิกครับ แต่ว่าข้นหนืดกว่า ข้อดีของมันคือมันแห้งช้านะครับ แล้วก็ paint ซ้อนได้ ก็ต้องรอเรียกอะไรนะ รอให้น้ำหนักมันแห้ง น้ำหนักเดิมนั้นแห้งก่อนนะครับ สี layer นั้นแห้งก่อน แล้วก็ paint ทับเข้าไปนะครับ สมมติเรา create น้ำหนักกลางมาได้แล้วนะครับ ก็จะทำน้ำหนักกลางแสงเงาหรือว่าเงาแสงแล้วแต่เรานะครับ ในเคสนี้ผมขอเริ่มจากน้ำหนัก เข้มก่อนแล้วกันนะครับ สีก็แล้วแต่ชอบนะครับ นี่ผสมคว้าสีไหนได้ก็ paint เลย นี่ basic เราก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะไม่ยาก <coughs> นี่ paint แบบ one go นะครับ ถ้า <coughs> ไปลองดูงานอเมริกันหลายๆคนเนี่ยเขาจะ paint แบบอย่างนี้ซะส่วนมากนะครับ ก็คือ paint แบบทีเดียวเลยเขาจะร่างแล้วก็เว้นไว้นะครับ แล้วก็ลงสีคล้ายๆเหมือน coloring book สำหรับเด็กนะครับ ก็ลงเป็นช่อง ตรงนี้ไม่เสร็จก็ปล่อยขาวไว้นะครับ นี่ก็จะลงแบบทีเดียวเสร็จทีละชิ้นทีละชิ้นไม่ต้องมายุ่งกับมันอีกอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นแบบยุโรปเนี่ย ยุโรปส่วนใหญ่เขาจะ paint แบบเป็น underpainting ลงเป็น layer ไปนะครับ ก็อยากให้ภาพติดโทนส้ม โทนน้ำตาลเนี่ยเขาจะลงสีน้ำตาลส้มๆลงไปก่อนนะครับ แล้วก็รอแห้งรอหมาด แล้วเขาก็มา paint เติมอีกทีหนึ่งนะครับ มีหลายวิธีนะครับ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ถนัดเลยต้องทดลองดูก่อนนะครับ นี่ได้โซนเงาแล้วนะครับ นี้เอาเข้มมาเติมอีกหน่อยนึงครับ ใส่ รอยต่อนิดนึงนะครับ ชิลเลยครับ จิ๋มมันใช้เวลากับมันได้เยอะพอสมควร นี่ผมเติมน้ำหนักเข้มตรงนี้เข้าไปเพื่อให้ตรงนี้กลายเป็น reflection นะครับ จะเข้มกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ สักเท่านี้ก็พอละ ไม่ต้องเยอะ นี่ก็แบ่งชัดเจนแล้วนะครับ โซนแสงโซนเงา นี่ก็ ล้างพู่กันให้เรียบร้อยนะครับ ทุกครั้งก่อนเปลี่ยนสีล้างพู่กันให้สะอาด ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราจะเปลี่ยนไปใช้สีอ่อนนะครับ ก็เหมือน painting ทั่วไปนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมาย แล้วก็ระวังเรื่องกลิ่นด้วยนะครับ ถ้า paint ในที่ปิดก็แนะนำว่าเปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยนะครับ ระบายอากาศให้ดี คราวนี้ผมใช้สีขาวเนี่ย เผลอๆจะแตะกับสีเดิมนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ใช้ครับ เอาสีแตะสีขาวนิดเดียวนะครับ แล้วก็เพิ่มตรงไฮไลท์นี่เข้าไป แตะจากตรงกลางนะครับ แล้วก็วนออกมา จับพู่กันก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ไม่จำเป็นต้องจับแบบปกติก็ได้ ลองจะจับอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะจับใกล้ก็ได้ จับไกลก็ได้นะครับ ข้อดีของพู่กันสีน้ำมันที่มันขน เอ้ย ไม่ใช่ ที่ด้ามมันยาวเนี่ย เพราะว่าเพื่อการป้ายปาดมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ สโตรกเวลาใช้เขาเรียกอะไรนะ เพ้นท์งานชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ จำเป็น ต้องใช้การสะบัดข้อมืออะไรช่วย มันจะทุ่นแรงได้เยอะนะครับ ส่วนขนก็อย่างที่แนะนำไปนะครับ แนะนำขนแข็ง เพราะว่าจะได้ขยี้ ตัวพิกเมนต์ที่มันข้นมากๆเนี่ยนะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไฮไลท์ไปเรื่อยๆนะครับ อยากให้มันสว่างเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ แต่เคสนี้เอา เป็นลูกบอลธรรมดานะครับ ไม่ได้เงางามมากนัก สักประมาณนี้นะครับ สมมุติอยากได้ไฮไลท์ใช่ไหมนี่ส่วนตัวเทคนิคส่วนตัวที่ใช้ก็ใช้พู่กันขนเล็กๆ พู่กันกลมก็ได้นะครับ ก่อนอันนี้ก็ได้ นะครับ แตะ เนื้อสีนะครับ เน้นๆเลยนะครับ แล้วก็แปะเข้าไปเรียก touching นะครับ แตะเข้าไปปุ๊บ ข้อดีของมันคือมันจะได้แบบพลังของเนื้อสีแบบเต็มๆที่มาอยู่บนตัวงานของเรานะครับ จะเกลี่ยนิดนึงก็ได้นะ ถ้ารู้สึกว่ามันนูนเกินไปอะไรอย่างงี้นะครับ เกลี่ยนิดนึง ก็ตรงไหนที่มันโอเพกแบบทับทึบไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันมากนะครับ เกลี่ย รอบๆนิดนึง เบรก นิดนึง นี่ ประมาณนี้ วาวแล้วนะครับ จะเกลี่ยรอบๆตรงนี้หน่อย นี่ ได้แล้วนะครับ หรือบางคนอยากจะมาซ้ำอีกนะครับ ก็รอให้มันแห้งหรือให้หมาดก่อนนะครับ แล้วก็มาซ้ำก็ได้เหมือนกัน นี่ข้อดีของพู่กันขนนุ่มนะครับ มันจะ blend ได้ดี อันนี้เป็นพู่กันกลมธรรมดาของ Master Art นะครับ มันจะนุ่มมาก ก็สามารถที่จะเกลี่ยได้ ไม่จำกัดนะครับว่าเฮ้ย oil color นี่ต้องพู่กัน ขนแข็งเท่านั้นอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะครับ ไม่ได้มีกฎอะไรตายตัว มันมีแต่ว่าเหมาะไว้สำหรับทำอะไรแค่นั้นเอง อยากให้นวลเนียน อยากให้ ฟุ้งนะครับ ก็ใช้ได้ ก้อนเมฆนี่ ก้อนเมฆกับผิวคนอะไรพวกนี้ ถ้าต้องการความนวลเนียนเนี่ย แนะนำใช้พู่กันขนนุ่มๆนะครับ มาเกลี่ย พู่กันขนแข็งก็เอาไว้ถล่มเอาเนื้อสีลงไปก่อน นะครับ สมมติผมอยากใส่ reflection ตรงนี้เพิ่มนิดนึงนะครับ ก็แตะน้ำหนักขาวแล้วก็แตะเพิ่มนิดนึง ค่อยๆเพิ่มเข้าไป นี่ ได้แล้วนะครับ ครบทุกน้ำหนักเลยตั้งแต่ Highlight Light Shadow Core Shadow ถูกไหม Reflect แล้วก็ถ้าอยากจะใส่ Occlusion Shadow ด้านล่างนะครับ ก็เพิ่มได้ แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ Cast Shadow นะครับ เงาตกกระทบไม่ได้ใส่ แนะนำผสมในจานสีนั่นแหละนะครับ แล้ว paint ไปในงาน อย่าไป mix everything อยู่ในงานนะครับ ถ้าควบคุมไม่ได้นี่งานจะสีจะเละเทะไปหมด เช็คเอาให้ชัวร์นะครับ ว่าสีนี้แบบโอเคแล้วนะ สีนี้ต้องการแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆ apply ค่อย paint เข้าไปในตัวงานของเรา ประมาณนี้ ได้แล้วนะครับ ที่เหลือก็ background อะไรจริงๆก็ paint ไปได้เลยนะ ก็ผสมสี background แล้วก็ paint ระวังขอบตรงนี้นิดนึงนะครับทำให้ดูนิดนึงก็ได้